สวัสดีครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาสอนวิธีการสร้างแผนที่นะครับโดยใช้ซอฟต์แวร์ Tableau ครับเราเลือกใช้ Dataset ที่ชื่อว่า World Indicator นะครับ ผมก็คลิกขึ้นมาเนาะนะครับจากนั้นครับมันก็จะมีตัวชุดข้อมูลต่างๆนะครับจะเห็นว่ามีทั้ง Dataset ที่เป็น Business Development นะครับ Health นะครับ Population ต่างๆ แต่มันจะมีอยู่ ตัว field หนึ่งหรือว่า Tableau จะเรียกมันว่า Dimension Dimension นี้ชื่อว่า Country Region ครับผม ดับเบิลคลิก การสร้างแผนที่ใน Tableau เนี่ยเรียกว่าง่ายมากทีเดียว เราแค่มีชุดข้อมูลครับที่เป็นชื่อนะครับของประเทศเนี่ยเราก็สามารถสร้างแผนที่ได้อย่างรวดเร็วและที่เหลือเราก็ปรับในรูปแบบของที่เราสนใจนะครับ อย่างเช่น เราแสดงเป็นลักษณะที่เป็นแผนที่ นะครับ เราเลือกเป็นแผนที่แบบนี้นะครับ เอาตัวชุดข้อมูลที่เป็น country ตรงนี้ตรงที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ มาวางไว้ที่ตัว label เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นชื่อมาเลยว่าแต่ละประเทศเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หรือเอาตัว dimension ตัวนี้เอาไปวางไว้ที่ color นะครับ แต่ละประเทศเนี่ยก็จะแสดงสีที่ไม่เหมือนกันนะฮะ จะเห็นว่าการสร้างแผนที่ด้วยตัว Tableau เนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ มีทั้งชื่อได้นะครับ หรือว่าเราต้องการจะปรับเปลี่ยนตัวของแผนที่นะครับ มันจะมีฟังก์ชันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ การ zoom in นะครับ zoom in เข้าไป อย่างเช่นที่ประเทศไทยเป็นยังไงนะครับ เราก็เลื่อนเมาส์เข้ามาดูแบบนี้ได้นะครับ มีประชากรเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น ผมอยากจะดูเรื่องของดูเป็นข้อมูลชุดไหนดีเอ่ย เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ เป็น GDP แล้วกันนะครับ เป็น GDP ผมเอา GDP มาใส่ที่ตัว Label ครับ เราก็จะเห็นว่า GDP เนี่ยในประเทศไทยเป็นเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขมันอาจจะเยอะมากครับ เราก็สามารถเปลี่ยน unit ได้ เราก็มาจัดการที่ตัว Label ตัวนี้นะครับ ตัว text ตัวนี้นะครับ เลือกตัว format ทำการปรับ format number ตรงนี้ครับ ให้เป็น unit ที่เราสนใจอย่างเช่น หารด้วยนะครับ 1 ล้านนะครับ เราก็จะได้ unit ออกมาเป็น 2ทั้งหมดเนี่ย2,868,000 million นะครับ2ล้านล้านว่าถ้าพูดง่ายๆเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับ unit ต่างๆ หรือว่าเราจะ set unit ให้มันมากกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานตัว แผนที่ด้วยตัว Tableau นะครับ จะเห็นว่าการทำงานนี้ง่ายมากทีเดียว option อย่างอื่นครับ ผมลองซูมเข้าไปที่ประเทศไทย แล้วบอกว่าอยากจะเห็นแผนที่เนี่ยครับเป็นลักษณะ จังหวัดอำเภอตำบลตัวนี้นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตำบลเนี่ยเราอาจจะต้องมีเรียกว่าเป็น spatial file หรือว่า shape file ตัวนี้เอาเข้ามา mapping ด้วยเพื่อดูเป็น border เป็นกรอบต่างๆนะครับ หรือถ้าต้องการดูแผนที่ลักษณะที่เป็น แผนที่ผ่านดาวเทียมเนาะลักษณะคล้ายๆ Google Map ครับ ตัวแผนที่ของเขาเนี่ยก็จะมีoption ให้ดูหลากหลายทีเดียวครับ อย่างเช่น ผมดูลักษณะที่เป็นตัว satellite ผมลองเลือก option ที่เป็น satellite เห็นไหมครับ มันก็จะซูมมาที่ กรุงเทพเนาะนะครับ ผมใส่สีเป็นเรียกว่า มีความโปร่งใสนิดนึงเห็นไหมครับ นี่บางกระเจ้านะครับที่กรุงเทพของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแถวท่าเรือเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนลุมพินีนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถใช้แผนที่ลักษณะที่เป็นเหมือน Google Map เนี่ยครับ เอามาวางไว้ในตัวหน้า dashboard ของเรานะครับ ในตัว report ของเราเนี่ยมันก็จะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าอันนี้เป็นทั่วโลกเนาะ ผมอยากจะฟิลเตอร์เฉพาะประเทศไทยนะครับ ผมก็ทำการเลือกเฉพาะ Thailand โอเค Thailand อยู่นี่นะครับ โอเค ปึ๊บ โอเค country นะครับ เราจะ keep only Thailand นะครับ เพื่อดูว่าประเทศไทยของเราเนี่ยครับ มันไฮไลท์ในจุดไหนเนาะ อันนี้ก็จะมีกรอบขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นเฉพาะประเทศไทยนะครับ ลักษณะนี้เป็นต้นนะ ตัวอย่างคลิปนี้ครับ เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนละกัน ให้ดูว่าการ ใช้งานแผนที่บนตัว Tableau เนี่ยครับทำได้ง่ายและเร็วมาก ไม่จำเป็นที่จะต้องมี latitude longitude ครับ Tableau เนี่ยถ้ามีชื่อและตรงกับตัวแผนที่ของเขาเนี่ยครับเขาจะสร้างเป็น latitude longitude ให้อัตโนมัตินะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนครับ โดยสรุปและ การใช้งานแผนที่บน Tableau เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากติดตามช่อง Narit Data Viz Academy ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ